สวัสดีครับพี่น้องสมาชิกสภาวิศวกรที่เคารพทุกท่าน ผมขอรายงานความก้าวหน้าร่างกฎกระทรวงเพื่อลดอัตราค่าธรรมเนียมหนังสือรับรอง เหลือ 20 บาท สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 19 มีนาคม 2564 ได้มีการประกาศบังคับใช้กฎกระทรวงกำหนดแบบคำขออนุญาต ใบอนุญาต ใบรับรอง คำสั่ง และแบบหนังสือตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคาร พ.ศ. 2564 ในราชกิจจานุเบกษา ซึ่งกฎหมายได้กำหนดให้วิศวกรผู้ออกแบบคำนวณ และวิศวกรผู้ควบคุมงาน ต้องแนบหนังสือรับรองของผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุม ที่ออกโดยสภาวิศวกรเป็นหลักฐานประกอบคำขอยื่นต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นเพื่อใช้ประกอบพิจารณาอนุญาต
เมื่อสภาวิศวกรได้รับทราบกฎกระทรวงดังกล่าว สภาวิศวกรจึงได้เร่งดำเนินการเสนอเรื่องต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ในฐานะสภานายกพิเศษแห่งสภาวิศวกร เพื่อพิจารณาเสนอการแก้ไขกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมพ.ศ. 2544 ต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของสมาชิกสภาวิศวกรและประชาชน ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับอัตราค่าธรรมเนียม หลักฐานรับรองการได้รับอนุญาต เพื่อใช้ยื่นต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่น ตามกฎกระทรวงกำหนดแบบคำขออนุญาต ใบอนุญาต ใบรับรองคำสั่ง และแบบหนังสือตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมอาคาร พ.ศ. 2564 จากเดิมฉบับละ 500 บาท เป็นฉบับละ 20 บาท รวมถึงแยกการกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมในส่วนของหนังสือรับรองตามมาตรา 39 ทวิ และหนังสือรับรองอื่นๆ ให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้น
ครับ ขอแสดงความยินดีกับสมาชิกทุกท่านว่า ปัจจุบันเมื่อวันที่ 25 มกราคม 2565 สภาวิศวกรได้รับหนังสือแจ้งจากคณะกรรมการพิจารณาร่างกฎหมายของกระทรวงมหาดไทย ได้ตรวจพิจารณาร่างกฎกระทรวงกำหนดอัตราค่าธรรมเนียมสำหรับผู้ประกอบวิชาชีพวิศวกรรมควบคุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเห็นด้วยกับหลักการแก้ไขอัตราค่าธรรมเนียม หนังสือรับรองการได้รับใบอนุญาต เพื่อใช้ยืนยันประกอบแบบคำขอขอ 1 ถึงขอ 7 จากเดิมฉบับละ 500 บาท เป็นฉบับละ 20 บาท ตามที่สภาวิศวกรนำเสนอ ซึ่งในขั้นตอนต่อไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยจะพิจารณานำเสนอร่างกฎกระทรวงดังกล่าวต่อคณะรัฐมนตรี เพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบก่อนประกาศบังคับใช้ตามขั้นตอนต่อไป สำหรับคำถามสภาวิศวกรจะสามารถยกเว้นไม่เรียกเก็บอัตราค่าธรรมเนียมดังกล่าวได้หรือไม่ สภาวิศวกรได้พยายามดำเนินการดังกล่าวแล้ว แต่เนื่องจากเป็นประเด็นข้อกฎหมาย ซึ่งพระราชบัญญัติวิศวกร 2542 ไม่ได้บัญญัติให้อำนาจสภาวิศวกรในการยกเว้นไม่เรียกเก็บค่าธรรมเนียมดังกล่าวได้
อย่างไรก็ตามครับ สภาวิศวกร โดยคณะกรรมการสภาวิศวกรสมัยที่ 7 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งรัดการออกกฎหมายฉบับนี้ให้เร็วที่สุดเพื่อประโยชน์ของสมาชิกและพี่น้องประชาชนครับ กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ